สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อจะชวนทุกคนมาทำเมนูอร่อยๆกันอีกแล้วนะคะ มีคะน้าอยู่หนึ่งกรัมค่ะ ซื้อมาในราคาสิบบาทนะคะ วันนี้พี่อ้อก็เลยจะมาทำเป็นเมนูคะน้าผัดปลากระป๋องนะคะ ซึ่งก็มีความแซ่บแล้วก็มีความอร่อยมากๆเลยค่ะ จริงๆแล้วพี่อ้อก็เคยทำเมนูนี้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก็อย่างที่เคยบอกนะคะว่าเมนูที่พี่อ้อทำคลิปเนี่ยก็จะเป็นเมนูอาหารที่ทำทานเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็เลยวนมาเจออีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ พี่อ้อจะลวกผักก่อนนะคะ เพราะว่าการที่เราลวกผักก่อนเนี่ยก็จะทำให้เวลาเราผัดใช้เวลาในการผัดน้อยนะคะ แล้วเวลาที่เราผัดเนี่ยก็จะผัดได้ง่ายขึ้นค่ะ โดยที่เราก็ไม่ต้องแยกก้านแยกใบนะคะ แต่ว่าในขณะที่เราลวกอยู่เนี่ยเราก็จะลวกบริเวณก้านก่อนนะคะ เพราะความที่ก้านเขาจะสุกช้านะ พี่อ้อก็ใส่ก้านลงไปก่อนนะ แล้วก็ตามด้วยใบค่ะ หลังจากที่เราลวกเสร็จแล้วนะ ก็เอาขึ้นมา น็อกน้ำเย็นไว้นะคะ ถ้าเผื่อใครไม่มีน้ำเย็นก็ใช้เป็นน้ำอุณหภูมิปกติก็ได้นะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนพริกกับกระเทียมพี่อ้อก็จะใช้วิธีตำแบบหยาบๆนะคะ วัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้ก็มีไม่เยอะเลยนะคะ <laughs> ก็มีคะน้าที่ลวกแล้วนะคะ มีพริกกระเทียมตำแบบหยาบๆ แล้วก็มีปลากระป๋องจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะ พี่อ้อใช้หนึ่งกระป๋องค่ะ เราก็มาเริ่มผัดกันเลยนะคะ พี่อ้อก็จะใส่น้ำมันลงไปในกระทะเล็กน้อยนะ แล้วเราก็จะเจียวพริกกับกระเทียมให้หอมก่อนค่ะ ถ้าใครชอบทานเผ็ดเนี่ย เราก็ตำพริกให้ละเอียดได้เลยนะคะ แต่สำหรับพี่อ้อแล้วเนี่ย พี่อ้อก็ไม่ทานเผ็ดมากค่ะ ก็จะตำแบบหยาบๆนะคะ พอเราเห็นว่าพริกกระเทียมหอมดีแล้วเนี่ย ก็ใส่ปลากระป๋องลงไปเลยค่ะ ก็ผัดลงไปนะคะ การที่ปลากระป๋องเขาโดนความร้อนแบบนี้นะ ก็จะทำให้ปลากระป๋องเนี่ยเขามีความหอมมากๆเลยค่ะ ก็จะผัดไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เราได้กลิ่นของปลากระป๋องหอมนะ แล้วเราก็ใส่ผักคะน้าที่เราลวกเอาไว้ลงไปค่ะ การที่เราลวกคะน้าก่อนก็จะทำให้เวลาเราผัดเนี่ย เราใช้เวลาไม่นานนะคะ และคะน้าเนี่ยเขาก็จะมีสีเขียวสวยนะ หลังจากที่ผัดแล้วเนี่ยคะน้าเขาก็จะไม่ดำนะคะ แบบนี้ก็จะดูน่าทานค่ะ พี่อ้อก็จะปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาล แล้วก็รสดีนะคะ การที่ปลากระป๋องเนี่ยเขามีรสชาติดีอยู่แล้วนะ พี่อ้อก็จะใส่ซอสใส่เครื่องปรุงอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ก็ไม่ได้ใส่อะไรมากนะ เพราะว่าปลากระป๋องเนี่ยเขามีรสชาติอยู่แล้วค่ะ ถ้ากระทะแห้งจนเกินไปแล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ น้ำจะได้ขลุกขลิกน่าทานค่ะ เราก็ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติให้ได้รสชาติอย่างที่เราต้องการนะ ก็ไม่ต้องผัดนานนะคะ หลังจากที่ผัดจนเข้ากันดีแล้ว เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ พริกไทยป่นก็เป็นตัวช่วยที่จะช่วยชูรสชาติให้อาหารอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีความหอมค่ะ คะน้าผัดปลากระป๋องก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ เมนูนี้ก็ทำง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ถ้าเผื่อเราจะทำให้เด็กๆทาน เราก็อาจจะไม่ต้องใส่พริกนะคะ ก็ใส่แค่กระเทียมอย่างเดียวก็พอนะ ก็จะได้มีรสชาติที่ไม่เผ็ดค่ะ เมนูนี้ก็เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ เป็นเมนูที่ หาวัตถุดิบได้ง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะมีปลากระป๋องติดบ้านอยู่แล้วใช่ไหมคะ บางบ้านก็ปลูกคะน้าทานเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุดิบแทบที่จะไม่ต้องซื้อเลยค่ะ สำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ